สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวลาวและชาวต่างประเทศสุขุสุคนครับพี่น้องมามื้อนี้อืมซีฟู้ดครับ โอ้ มื้อนี้บ่มีแนวแก่เลยครับพี่น้อง มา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  โอ้ยกุ้งตัวใหญ่ขออนุญาตใส่มือครับ สามตัวเลย อ๋อ อืม ใส่ช้อนครับอันนี้ อืมใส่ช้อนบ่ถนัดพี่น้อง อ๋อ สามตัวเลยครับ อืม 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 อ๋อ ใช้มือครับ ใช้ช้อนบ่ถนัด โอ้ โอ้ คักๆเลยครับน้ำจิ้ม น้ำยำ อ๋อลงไปเลยครับคำใหญ่ๆเลย โอ้โห นี่ครับอ๋อ อืม เอามาโอ้ปูสดๆเลยครับ ปู อืม น้ำยำครับ โอ้ มามามา อืม มา ขามัน โอ้ กระดองสดเลยครับ สุดยอด น้ำราดเลยครับ อู้ อืม อืม โอ้พริกเผ็ดๆเลยครับ โอ้พริกเผ็ดๆ อืม อืมเผ็ดๆ อืม โอ้สุดยอดครับ ขออนุญาตกินน้ำครับโอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืมแซ่บครับพี่น้อง อู้ สุดยอดเลย คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอายุวรรณะสุขภาละครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ